ครับสวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการ draft แบบนะครับ คือเขียนแบบโดยการ ใช้ Google Earth ในการนับเสาไฟฟ้า เราก็เปิดเส้นทางที่เราจะเขียนขึ้นมานะครับในโปรแกรม Google Earth แล้วก็ preview ให้ได้ เห็นเส้นทางพอประมาณหนึ่ง ผมก็จะ view street ลงไปดูที่ถนนนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วลากมา รอให้มัน ถนนเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป มันก็จะวิวลงไปในเสา เสา 12 ต้นนี้นะครับ เสา 12 ต้นนี้ผมได้ปักหมุดลงไปแล้ว ซึ่งเวลา view street มันจะมองไม่เห็นเสา นะครับ เราก็จะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราเดินหรือว่าเราขับรถ เพื่อที่จะ เจอเสาหรือว่าให้อยู่ใกล้เสา ต่อมานะครับ เสาเรียกว่าเสาถัดมา เสานี้เป็นเสา 12 นะครับ ผมก็จะปักนะครับ ให้เรา วิวถนนนะครับ แดกเมาส์นะครับ ให้หน้า เราทิ่มลงไปถนน แล้วก็ปักหมุดนะครับ เป็นเสา 12 ผมก็จะเป็น MC 12 นะครับ ผมก็จะขยับไปขอบถนนนิดนึงนะครับ ก็ตกลงนะฮะ มันปักลงไปแล้วนะครับ แต่มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะเห็นตอนที่เราออกจาก Street View นะครับ เราก็ไปเสาต้นต่อไปนะครับ ขยับไปใกล้ๆนะครับ ใกล้เสา นะครับ โอเค เสา 12 นะครับ ผมก็จะ drag mouse นะครับ เพื่อให้หน้าเราทิ่มลงนิดนึง แล้วก็ ผมจะปักลงไปนะครับ ใกล้ๆขอบถนนนิดนึง เป็น MC 12 เหมือนเดิม ตกลงนะครับ สมมุติว่านะครับ เรา ปักได้ระยะพอประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราจะ ดูว่ามันมีกี่เสานะครับ เราก็ออกจาก Street View นะครับ เราก็จะเจอเสาที่เราปักนะครับ เมื่อกี้ ที่ผมปักลงไปก็จะมี 2 ต้นนี้นะครับ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ต้นเนี้ยผมปักก่อนหน้านะครับ เราก็วัดระยะนะครับ วัดระยะ จากเสา <coughs> ต้นนี้มาหาต้นนี้ จากเสาต้นนี้มาหาต้นนี้ได้แล้วนะครับ วัดเลยนะครับ กับประมาณ 40 เมตรนะครับ แล้วก็ตกลงครับ ปักต้นนี้นะครับ มาหาต้นนี้นะครับ ก็ประมาณ 40 เมตรนะครับ ก็คือ 40 40 40 โอเคนะครับ เราก็ตกลงนะครับ เพื่อที่เส้นที่เราเขียนมันจะได้ค้างอยู่เวลาเราไปทำ เสาต้นต่อไปเราจะได้ไม่งง นะครับ